สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมมาเมื่อนี้ครับมาอีกหม่องหนึ่งแห่งหนึ่งครับสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง มาอย่างครับเมื่อนี้อ่ะแวะจะเข้าครับ แวะสำนักงานครับกู้ภัยสองสี่ห้าโกสุมพิสัย สวัสดีครับผู้ใดฮะเนี่ย
ดีครับนะ
อาดสร้างหัวหน้าผีครับ
ครับผม
<laughs> ไม่ได้เฮ็ดหยัง
น้ามาใช่ครับ
ผมมาแต่ตลาด แต่ตลาด
<laughs> ออกมื้อนี้ออกออกแนวไอ้ ตั้งเครื่องเฮือครับ
เป็นเครื่องเอาเลยวะ
ผลิตเองครับ
ไปได้แบบมาแต่ไสบ่
กับแบบทั่วๆไปครับ
โอ้ แวะมายามครับแวะมายามทีมงานแต่ง
อ๋อ
แต่งเรือแวะมาเอาเสือน้ำ
ครับ
แวะมาเอาเสือน้ำโอ้ฮะว่าเป็นสร้างเองแต่เลย
เป็นช่างเอง
สร้างมั่งหรือสร้างซ่อม
มั่งมั่งครับมั่ง
อันนี้มันขี้ได้ปะ <laughs> มือหนึ่ง มือหนึ่งเห็นถอดเคียงมาล่าง
ครับ ล่าง
มันขี้ได้ปะล่ะฮะนี่
มัน
คือว่าสิไปสุโขทัยมันสิไปทันบ่เลย
ไปบ่ท่านครับมันหัว น้ำเขาจมน้ำเลย
<laughs> เตี้ย น้ำน้ำเข้าถังอ่ะ
ครับน้ำเขาไอ้พอดีขันขันทอบ่นั่นนั่นเด้
ไอ้ท่วม โอ้มันมัน
ล็อกทอบ่เนี่ยน้ำเลยเขา
มันมันอันอีหยังก็สิ้นมันบ่ดีติ
แม่นครับ
โอ้ ว่าสิไปสุโขทัยบ่ทันบ่ทันได้บินไปเรือเลียดซ้ำ ปกติไปพ้อกัน อันนี้ตัวใดก็เครื่องหยังมันก่อน
เครื่องเครื่องเฮือตัวนั้น
เครื่องเฮือตอนนั้นเสียวไปใส่คันใดบ่เนี่ย
เรือมันมีเรือ เหล็กอยู่ในหน่วย
ครับ
เอาจอดไว้ในหน่วย
อ่า เลยเสียเอาตัวนี้ขึ้นตั้ง
ครับเอาตัวนี้เป็นเป็นเป็นแท่นว่างก็ซื้อครับ
แล้วเครื่องทึ่ง โอ้มัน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 เขาก็เขาก็กวางเอาอยู่ทั้งผีเล่นบ่
แม่นครับย่ำนั้นเนาะกับย่ำสิไปเขาจังยกใส่เรือ โอ้นี่เป็นตัวเก็บซื้อๆ
อ๋อเป็นตัวเก็บไปซื้อ
ครับ
มื้อนี้บ่มีเหตุหยัง
ท่านไหนมีครับ
อันมีอย่ามีเถาะ อย่ามีเถาะพี่น้องเดินทางตลอดปลอดภัย
ใหญ่นี่ยังเหรอที่
พ่อกับแม่อยู่บ่นี่
อยู่ข้างหลังครับ
แวะมายามครับพอดีมาเอาเสือ แวะมาเอาเสือพอดี เลยแวะมายามอาซาหัวหน้าผีตอนนี้ ไลฟ์ไปแล้วผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม ว่าก็ฉลองลอยคนไป
เอาฝากเลยพี่น้องด้วยนะครับฝากฝากให้ได้สองพินไว้ไว้นะครับให้ผ่าน YouTube ให้เป็นยูทูบเบอร์นะครับนำสิ่งดีให้กับพี่กับน้องได้เบิ่งก็แวะนำถนนหนทางผ่านมาโกสุมพิสัยเอิ้นใส่ได้
ครับผม
บ่จำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุเด้อพี่น้องนะครับ
แมนครับ
แวะทักทายกันได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
อยากกินเขาวกินปลากินน้ำ
เออแวะกินข้าวกินปลากินน้ำน้ำกันได้ครับส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือเส้นทางตัวนี้คือเส้นจากโกสุมพิสัยไปกุดลังเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
อีกอันนึงก็อยู่ในโกสุมพิสัย เดี๋ยวแวะไปเอาเสือไปพาไปยังบ้านในเสือเป็นตัวยังไงยังมองไหน
อ่า
ลุงน้องสิไปใส่นี่
ไป ประดับหีบครับ
นี่ร้าน เพิ่นเปิดสาขาใหญ่ครับพี่น้องครับ แวะเข้ามายาม สำนักงานบ่ได้มาโดน
อันนี้เป็นสาขาย่อย
สาขา <laughs> จุดบริการตำบลเหล่า
ตำบลเรา
เอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้สร้างเพิ่นอยู่กับบ้านกับซอง นี่แวะมาเรียนเฮียนน้ำเพิ่น ให้ว่าเดี๋ยวนี้มาอยู่ผู้ใดเฝ้าสำนักงานให้ เฝ้าเฮือนพุ่นคือเด็กน้อย
นี่แต่เด็กหน่อยกูให้ครับ
อืม เจ้าของเฮ็ดเฮียนไว้แล้วหนีมาอยู่สวนหมด
นี่มาอยู่คงอยู่ทานน่ะ
อันนี้ใส่งานได้บ่เนี่ยคันนี่
ได้ได้ครับ
โอ้ยรถทุกคันนี่ใส่ได้หมดตัวนี่
ได้เลยครับไอ้ไอ้เป็ดน้อยนะพ่อ
<laughs>
ได้เมาเบื่อ
ที่สวนเพิ่นครับพี่น้องครับ อุ้ยบักนาวไหม อยู่หลังหัวหลังสวน
เอาแวะแวะกินลาบเป็ดก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสียกับบ่นุงเลยพี่น้องครับ
เออหัวหน้าใหญ่
หัวหน้าใหญ่ ยามออกเหตุสิเป็นตะเปียนผ่าทันบ่ล่ะพอ
เขาไปขึ้นรถ
เออนี่เฮ็ด เบิ่งนั่นเลียอยู่เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเลียอยู่เนี่ยเพิ่นเฮ็ดมีหนองมีบ่อเพิ่นว่าอิหยังมันสิขาดก็ขาดอิหยังก็เพิ่นว่า
มันที่ขาดครับมันที่ขาดโศก
เออ
แล้วผมมาลงแก้พอดีทอล้นแล้วพอดี
น้ำ
ทอใส่ทอน้ำล้นแล้ว
ฝนแห้งมาพอดีว่าติ
แห้งมาพอดี
แวะมาเรียนน้ำอาจารย์ครับหัวหน้าหน่วยนะครับ นายกสมาคม
กำลัง เฮ็ดของเป็ด
โอ้นี่มองอยู่เพิ่นก็เป็นตะเย็นดีแต่ละ
อันเฮ็ดของเป็ด เฮ็ดหอยเป็ดไข่ให้มันบ่ไข่เหมือนเดียวกัน
โอ้ ก็เลยมานอนเบิ่งมันติบัดนี้
นอน มานอนขอมันมานอนเย็นลมเย็นแบบนี้
เออ
ข้างนี้ข้างซ้ายมือมันของบริบาลเป็ดน้อย
เอามีหลายรุ่นติเด้นี่
มันมีหลายรุ่น
อันนี้อันนี้ซื้อมาหรือเป็นอยู่กับคอกเจ้าของ
เป็ดคอกเข้าเขาบ่เอาใส่เครื่องฟัก
โอ้
เก็บมาใส่เครื่อง
ครบวงจรกับพี่น้องพาลูกน้องเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วเรา พุ่นน่ะเบิ่งเป็ดเราพุ่นน่ะ อันนี้เป็ดเทียบเฮาธรรมดาติ
อันนี้เป็ดบาบารี่ธรรมดา
บาบารี่ธรรมดาขายบ่นี่
อีกเดือนสองเดือนแต่นี้ก็จะขายได้
สนใจ เออมีใครสนใจติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้หลายตัวนี่แหม
มีหลายมีหลายอยู่แนะนำมันมีห้างมี
โอ้
เกือบร้อยกว่าละ
ป้าได้เข้าใส่เลี้ยงนี่
โอ้ยซึ่ง เศษอาหารโรงเรียนของว่าสอ
ครับ
ก็ซื้อข้าวเปลือก
โอ้เฮาเฮาเฮารับจากอ่าโรงครัวเขาเจ้า
แม่น เขาปลูกก็จะไปเปลือก
อืมอืมอืม อืมเอาเอาเอา บ่ได้มาโดนพี่น้องข้าแต่ไปลองไปล้ำมื้อนี้เลยมายามอาจารย์เล่านะครับประธาน นายกสมาคม เพิ่นชวนไปเรียนกรุงเทพเพิ่นว่า เพิ่นเลยว่ามาเอาเสือเด้อเอา แจกเสือให้อยู่นี่ว่าซั่นเป็นตัวจังใดซั่นเด้ มันสิใส่ได้บ่ซั่นเด้ว่า
เลี้ยงหมูไปย่ำบ่ได้ออกเหมือนกัน
มื้อนี้
เลี้ยงไปยัง
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่มีเหตุบ่มีเขตครับลูกน้องก็เลยอันนี้เลี้ยงหยังไก่หยังนี่
นกพิราบขาว
โอ้ เลี้ยงสุย่างสุแนวตัวนี้แหม มึงรถครับจอดเต็มอยู่พี่ เพิ่นชวนไปเล่นกรุงเทพ วันที่เท่าใดก่อนอาจารย์
วันที่ วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง โอ้ เป็นงานงานใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นเลยว่ามาเอาเสือเด้อคันสิไปน้ำหมู่เพิ่นว่า มาแล้วว่าที่นี่ ใส่เปิดเบิ่งดูบัดนี้มันนุ่งเป็นตะนุ่งได้บ่ แล้วสั่งใส่เสื้อละ จักว่าหุ่นใดเป็นหุ่นใดพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งมันสินุ่งได้บ่ ได้บ่ได้ก็ต้องได้ละไปงานนี่ของฟรีเนาะ <laughs> เออคือมันยืดอยู่ดอกเนาะ
เอล เสื้อยืดเสื้อยืด
เออมันเป็นเสื้อยืดครับพี่น้องสวยงามครับสวยงามเออเอาได้ได้
นี่ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง
นี่เวลาไปออกเฮียนนะอันนี้เป็นของพยุทธเด้พี่น้อง
ของสมาคมเฮา
เออไปใส่มาใส่กะทิใส่ตัวนี้แหละวะที่นี่ ได้เสืองามแล้วครับได้เสืองามแล้ว
ใส่เข้ากรุงเทพนี่บินมาเรื่อยๆก็บินเถอะ
บินก็บินเท่าที่ที่จริงใส่เดียวกันพี่น้องนะครับเป็นแบบเดียวกันของสมาคม
เอกเอกพันธ์ ของรวมกตัญญู
ร่วมกตัญญูครับเพราะของเขาก็ถือว่าเป็นได้รับแรงสนับสนุนจากเพิ่นเป็นบางส่วน
ขอ ขอลิขสิทธิ์เพิ่นแล้วเด้จังให้ได้เฮ็ดได้
เออจังสิได้ตานี่ว่าติมันเป็นตาใกล้เคียงกันนํพี่น้องครับ
เอาต้องขอ ตา
ตาของรวมกับสองสี่ห้านะครับขุนพลรวงข้าว
ต้องร่วมเข้า
โกสุมพิสัยพี่น้องแวะผ่านไปผ่านมาเด้อนะครับแวะเรียกใช้หรือแวะกินน้ำกินทาเลยเนาะอาจารย์เนาะบ่จำเป็นต้อง
ครับ อืม
มีเหตุ
ขอความช่วยเหลือยังบอกมาเลย
ได้หมดนะครับบ่ได้อย่างเดียวเงิน เออคันเงินนี่จนใจ
<laughs> อันนี้ก็ต้องเบิดจักหน่อย
เออจนใจที่สิ สิสิซอยอยู่นะครับแวะเข้ามานี่สิใส่ตัวนี้ล่ะพี่น้องแวะไปใส่มาใส่งามๆนี่แหละ
ขอลิขอลิขสิทธิ์จากสำนักงานใหญ่เพิ่นแล้ว
สำนักงานร่วมกตัญญูหมู่วัง วังเมื่อใดดอกผมก็ไกลสำนักงานเพิ่นไปอยู่ไทยมาให้เบิ่งอยู่นั่น
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งก็สิลงไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นคันบ่มีน้ำท่วม
สำนักงานใหญ่เลยติ
ไปสำนักงานใหญ่เลย
อืม
แถวน้องๆอีหยังก็บางหยังก็
อยู่บางพีครับ
บางพี่นี่ล่ะ
จวดจ่ายกันได้ไปนำก็บ่ได้ถามหายากละ จี พี เอส ล่ะ เห็นประจำแล้วแล่นง่ายครับแล่นง่ายเส้นทางทางนี้
บ่เคยไปเที่ย อย่างน้อยสิพาไป ฮ้อนบ่ใช่ฮ้อน
แล้วพี่น้องครับ เออเป็นแล้วบัดที่นี่
นี่ล่ะสิให้เพิ่น ให้หาสิไปหาโจ ให้เลาซอยนี่
ครับ
ก็ตอนละอันนี้ล้างปราสาทหกสาม
อันนี้ เพิ่นเสียเสือไปล้างปราสาทครับ
ค่าโควิดเลยบ่ได้ไปว่าหั่น
ค่าโควิดเลยบ่ได้ไปหกสามที่บ่ได้ไปเขียนเป็นหกสี่ที่หลังที่เฮาบัดที่นี่ นี่ครับ
อ่า
เวลาไปล้างปราสาทใส่เสื้อขาวครับตาสมาคม
สมาคม เฮ็ด ทำด้วยใจเพื่อรับใช้สังคมนี่ล่ะบ่ได้เฮ็ด
นี่ ล้างป่าช้า อ่ะจังพอกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาจจะเป็นปราสาทหม่องใดหม่องหนึ่ง <laughs> ติดตามผลงานเรา
ไปติดตามผลงานเอา
แวะมารับเสือครับแวะมารับเอาเสือทีมงานบ่ได้แวะเขาหน่วยโดนครับมีรหัสน้ำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องครับ เออแม่นลืมรหัสแล้วมื้อนั้นเฒ่าแม่เราโทรถามรหัสใดของตัวบ่นะว่า ไปงานล้างปราสาทหรืองานกิจกรรมที่เป็นกุศลครับที่ต้องใส่สูทขาว ได้ต้องมีสูทแบบนี้ครับ นี่แวะขนวยบ่ได้แวะโดนครับขึ้นฮอดขึ้นถึงคือเก่าแต่ว่าค่าติดยากงานลำเลยบ่ได้มา พุ่นละวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเดือนนะอาจารย์เนาะอาจจะไปพ้อกับจ้าหลอยครับพุ่นละอยู่อยู่ร่วม
แม่นสามสิบเอ็ด อยู่สำนักงานใหญ่รวมก็ได้อยู่
สำนักงานใหญ่ครับบางพี่ ฮะ
สำนักงานใหญ่พุ่นล่ะบางพี่ติ
ครับบางพี่ครับบางพี่วันที่สามสิบเอ็ดบ่แน่นะครับคันว่าง
ก็สิเอารถตู้คันใหญ่ล่ะพา
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับเดินทางกลับแล้วบัดที่นี้คือว่าล่ะ
เปิด
สร้างมั่งหรือสร้างสอมเฮา
<laughs> มากเนี่ยสอมแน่ครับ
นี่คือเปลี่ยนใบติ
อันนี้เปิดเบื้องลูกปืนอันนี้ครับมันเป็น
มันแตกว่าบ่ติ
ลันลันกอกแหลกกอกแหลกอยู่ข้างในสันเด้
เตรียมตัวเตรียมตัวสุโขทัยเขาน้ำสิลดก่อนแล้ว
สมบำรุงก่อนก่อนสิจักสิได้ไปหอดน่านหรือสิไปสุโขทัยก่อนวะ
ตรวจเบิ่งใครดอกมีสร้างประจำอยู่โอ้นี่ฐานเบิ่นได้แล้ววังหนึ่ง
ครับ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเอาเดี๋ยวแวะเข้าบ้านจังหวัดสักก่อนหัวหน้าเดี๋ยวสิมาเล่นน้ำนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องอาซาหัวหน้าผีนะครับฝากติดตามนะ <laughs> ว่ามีอย่างมีมีแต่
ทีมงาน ทีมงานกู้ภัยโกสุมครับ
มีแต่เหตุหรอกอยู่ได้หัน
มีแต่เหตุออกไปเบิ่งเหตุนะครับผู้ที่อยู่กับเหตุประจำเหตุเคสล่าสุดก็เป็นเหตุฆ่ากันตายเนาะ
ฆ่ากันตายครับ
ฆ่ากันตายบันแพง
ครับ
นะครับทีมงานเขาเข้าพื้นที่เพราะใครเป็นข่าวเพราะนั้นเขาต้องลงพื้นที่เองครับทำช่อง YouTube ครับเอา
ครับ
ฝากกับพี่กับน้องเนาะอ่ะเดินทางต่อสักก่อน
เดี๋ยว วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวเอาทีมงานไปดูแลซอยครับ
ไปโอเคเปิดวงโอปิดวง
ครับผมปิดวง
ปิดวงเอา
ครับ
ฝากนะครับพอกันเด้อกับทีมงานสองสี่ห้าครับกู้ภัยพุทธธรรมอ่ะเมื่อบานเมื่อซองครับเอาสร้างสอบให้มันได้ขึ้นคือเก่าเนี่ยล่ะ
<laughs>
<laughs> เอาบาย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 ครับ
ครับผมครับ